พี่นุชลูกดอกงานวัดมีกี่เบอร์กันแน่ เห็นมีหลายขนาด
ลูกดอกงานวัดใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวพี่มาบอกให้นะคะ ว่าลูกดอกงานวัดมีกี่ขนาด พอดีจะส่งของลูกค้าพอดีเลย ลูกดอกงานวัดนะคะ จริงๆแล้วอะ ที่ขายเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด4ขนาดนะคะ ก็จะมี3กรัม อันนี้ให้ดูกันนะ3กรัม4กรัม นะคะ5กรัม แล้วก็หนาสุดจะเป็น8กรัมนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกดอกงานวัดก็จะมีหลายขนาด ยิ่งหางหนักนะคะ ยิ่งเป็นตัวหนักอย่างหาง5กรัมหรือ8กรัม จะยิ่งปายากขึ้น อย่างนี้เลยเพราะหางมันใหญ่ แล้วก็หัวเบา หัวเบาเป็นหัวอลูมิเนียมนะคะ ยิ่งทำให้ถ้ายิ่งหางหนักจะยิ่งปายากค่ะ แต่ถ้าใครอยากเอาไปเป็นเซตทดลองนะคะ ก็แนะนำเซตงานวัดนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เซตหนึ่งจะมี4ดอกก็คือจะมี4ขนาดให้ครบเลยนะ